หู้กันแล้วหรือบอวาประเทศลาวของพวกเขามีประเพณีสุดแปลกประเพณีหนึ่งซึ่งประเพณีทีวานั่นก็คือประเพณีการหามบาท สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องชูบุญุกคนอีกเซนเกาเซนเคยเนาะเมื่อนี้กะพบพ่อกันอีกเซนเกาเซนเคยเนาะกับขาพเจ้าดำเบาวลากะเซนเกาเซนเคยเนาะเมื่อนี้กะมีเหลืองเหลืองหนึ่งที่จะมาเล่าซูพ่อแม่พี่น้องเขาฟังอีกเซนเคยก็คือมันเป็นเหลืองของฮิตของบระเพนีลาเขานี่แหละที่ขาพเจ้าคิดว่ามันหนาจะเป็นเหลืองที่สุดแปลกสำหรับทุกๆคน ซึ่งประเพณนีชีวานี่ก็คือประเพณีการหามบาทหรือว่าหามเฮือนเนาะซึ่งบาทหรือว่าเฮือนชีวานี่ก็คือเป็นบาทเฮือนที่เพิ่นสั่งมาสําหรับคนชีวารวงรับไปแล้วหรือว่าสั่งมาสำหรับคนชีว่าตายไปแล้วเนาะว่าง่ายๆก็คือเพิ่นได้สั่งบาทเฮือนแบบนี้นะขึ้นมาแล้วกะก้อนชีวาจะนําไปประกอบพิธีทางศาสนาเนาะ เพิ่นก็จะมีการหามบานหรือว่าหามเฮือนดังก้าวหันซึ่งข้าพเจ้าเห็นหรอกข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับสังคมในเมืองใหญ่คงจะบม่มีไผเคยเห็นประเพณีแบบนี้มื้อนี้ข้าพเจ้าก็เลยยักนำประเพณีแบบนี้มาให้กับทุกๆคนได้เบิ่งน้ำกันเนาะอีกทั้งเป็นการหักษาหีดคองประเพณี วัฒนธรรมของเฮ้าให้คงยุคส่วนลูกส่วนหลานอีกต่อไปเนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดเฮ้าไปเบิ้งพร้อมๆกันโตที่กำลังเห็นอยู่นี่เนาะก็คือบรรยากาศโดยรวมของประเพณีหามบานหรือว่าหามเฮือนเนาะผุ้ที่วายุทั้งหน้าก็จะเป็นพวกผู้้ายจะหามเฮือนไปก่อนแล้วก็จะมีพวกยิงเ่น ค่อยหวานข่าวสารบอกขนมบอกเป็นเมียงต่างๆต,ตามลังเนาะคือดังที่เห็นเลย เพื่อนที่ว่าเพนหามในมือนีก็จะมีหลายๆลหลังเนาะจะเพินกับสีหามไปรวมไบ้บบอนเดียวกันท่นั่นแหละเอาเป็นว่าเข้าไปเบิ่งบรรยากาศโดยรวมกันเลยเนาะว่าการหามบาทหรือว่าการหามเพื่อนเอนี่ยมันที่เป็นแนาใดเนานะ๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนํากันเลยแล้วกากลับมาเจอกันตอนถ่ายคลิปเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่ว่าเพิ่นหามเฮือนเป็นชีเทียบ้อยละนะกัเพิ่นกะชี้หามมารวมกันอยู่บนเดียวระมานนี้แหละหลังจากนั่นกับีประกอบท,ทีทางศาสนานะในมือน,นีกับชิพีหลายหลายหลังก็มีทางสลองพระนแน่นาะนบางอันก็เป็นเฮือนผ้าของคือว่าเพิ่นเห็ดแด่คนตายบางอันก็เป็นของ พระที่ว่าพินจะมาฉลองในการเป็นพระอย่างเต็มโตไม่อนีฮันเนาะแตที่ประมาณนี้เนาะพี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้กันเนาะพบกันไหมโอกาสหนนา่วนว่าจะเป็นคลิปใด้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก้าอะไรเนาะนะที่สำคัญสำคัญก็อย่าลืมเนาะ ก็ตีมักกะแรงเพื่อจะได้โบาพาดคลิดไม่ๆจาก่องของพวกเขาขอบใจทุกๆท่านที่ติดตามหับสมเนาะพบกันไหมโอกาสหนะ้นาะโอกาสนี่ขอเก้าคำว่าสบายดี